ทักษะไหนที่โลกอนาคตต้องการรู้หรือไม่ เมื่อเราพูดถึงอนาคต โลกที่เรารู้จักกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน และวิธีการทำงานของคนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทักษะที่เคยจำเป็นในอดีต อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการปรับตัวในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ดังนั้นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ มาดูกันว่าทักษะอะไรบ้างที่โลกอนาคตต้องการ 1. การแก้ไขปัญหาเชิงซับซ้อน Complex Problem Solving ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน การมีทักษะในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่ไม่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญ ทักษะนี้ช่วยให้คุณสามารถหาวิธีแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางธุรกิจหรือในชีวิตประจำวัน 2. ความคิดสร้างสรรค์ Creativity การคิดนอกกรอบเป็นสิ่งที่ทักษะนี้เน้น เพราะในอนาคต อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีจะต้องการคนที่มีไอเดียใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นตัวขับเคลื่อนนวัตกรรมอย่างแน่นอน 3. ความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence ทักษะในการเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานในทีมที่มีความหลากหลาย ความสามารถในการสื่อสารและสร้างความเข้าใจอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้คุณโดดเด่นในที่ทำงาน 4. การทำงานร่วมกับ AI และเทคโนโลยี Tech Literacy and AI Collaboration ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี และการทำงานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ AI จะเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้ในอนาคต การเข้าใจการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานจะทำให้คุณอยู่รอดในยุคดิจิทัล 5. การปรับตัวและเรียนรู้ต่อเนื่อง Adaptability and Continuous Learning โลกอนาคตจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะในการปรับตัวและพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว 6. การคิดเชิงวิเคราะห์ Critical Thinking ในโลกที่ข้อมูลล้นหลามทักษะในการวิเคราะห์และประเมินข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ ความสามารถในการคิดวิพากษ์วิจารณ์ Critical Thinking ช่วยให้คุณแยกแยะข้อมูลที่สำคัญ จากข้อมูลที่ไม่จำเป็นและใช้ในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ 7. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ Effective Communication การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพจะยังคงเป็นทักษะที่มีค่า ไม่ว่าคุณจะทำงานในสาขาไหน การถ่ายทอดข้อมูลความคิด และการทำความเข้าใจระหว่างทีมเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จ 8. ทักษะ การจัดการเวลา Time Management ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว การบริหารจัดการเวลาที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถทำงานให้เสร็จในเวลาอันจำกัด และยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมดุลกับชีวิตส่วนตัว โลกอนาคตจะต้องการทักษะที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาเชิงซับซ้อน และการทำงานร่วมกับเทคโนโลยี สิ่งสำคัญที่สุดคือความสามารถในการปรับตัวเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ การเตรียมตัวและฝึกฝนทักษะเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นที่ต้องการในโลกการทำงานในอนาคต รู้หรือไม่ ถ้าคุณเริ่มเรียนรู้และพัฒนาทักษะเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ คุณจะมีโอกาสมากมายในการสร้างความสำเร็จในอนาคต เพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจและเห็นความสำคัญของทักษะที่โลกอนาคตต้องการมากยิ่งขึ้น เราสามารถเสริมเนื้อหาต่อไปนี้ให้ลึกซึ้งและเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้มากขึ้น 1. การแก้ไขปัญหาเชิงซับซ้อน Complex Problem Solving ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการปัญหาในที่ทำงาน หรือการตัดสินใจเรื่องส่วนตัว คุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ทักษะนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังช่วยให้คุณมองเห็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับความซับซ้อนเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ในบริษัทที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว คนที่สามารถประมวลผลข้อมูลและหาทางออกที่มีประสิทธิภาพ จะกลายเป็นผู้นำในการพัฒนาองค์กร 2. ความคิดสร้างสรรค์ creativity ในโลกอนาคต แม้กระทั่งงานที่เราคิดว่าเป็นงานประจำก็ต้องการความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น การทำงานในสายงานการตลาดหรืองานขาย ไม่ใช่เพียงการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการ แต่คุณต้องสามารถนำเสนอสิ่งเหล่านี้ในรูปแบบที่โดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่ง ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นตัวช่วยให้คุณสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆ และหาแนวทางที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน 3. ความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกสิ่ง เราอาจลืมไปว่าคนยังคงเป็นศูนย์กลางของการทำงานในหลายด้านของการสื่อสารที่ดี การเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน และการรับฟังคนรอบข้าง จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีความฉลาดทางอารมณ์ช่วยให้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดและตัดสินใจได้ดีในภาวะวิกฤต 4. การทำงานร่วมกับ AI และเทคโนโลยี Tech Literacy and AI Collaboration ทุกวันนี้เทคโนโลยีอย่าง AI ไม่ใช่เรื่องของอนาคตไกลอีกต่อไป มันเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราแล้ว เช่น การใช้ AI ในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ หรือการใช้ระบบอัตโนมัติในกระบวนการผลิตในโรงงาน ดังนั้น การเข้าใจและทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเหล่านี้ จะทำให้คุณมีศักยภาพที่แข็งแกร่งในการทำงาน ไม่ใช่แค่การใช้งานเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการรู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 5. การปรับตัวและเรียนรู้ต่อเนื่อง Adaptability and Continuous Learning ในสมัยก่อนการเรียนรู้จบลงเมื่อออกจากห้องเรียน แต่โลกอนาคตนั้นแตกต่างออกไป ความรู้ใหม่ๆ และทักษะใหม่ๆ จะเกิดขึ้นตลอดเวลา หากคุณหยุดที่จะเรียนรู้และปรับตัว คุณอาจพบว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลังในเส้นทางอาชีพ ตัวอย่างเช่น นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ต้องเรียนรู้ภาษาโปรแกรมใหม่อยู่เสมอ หรือผู้จัดการที่ต้องเข้าใจเทรนด์ของตลาดที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว 6 การคิดเชิงวิเคราะห์ Critical Thinking โลกยุคดิจิทัลเต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาลที่บางครั้งยากต่อการแยกแยะว่าข้อมูลไหนถูกต้อง การมีทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้โดยใช้ข้อมูลที่มีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาลงทุนในธุรกิจใหม่ การเลือกรูปแบบการตลาดที่ดีที่สุด หรือการรับมือกับข่าวลือและข้อมูลที่อาจทำให้คุณเข้าใจผิด 7. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ Effective Communication คุณอาจมีไอเดียที่ดีที่สุด แต่หากไม่สามารถสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน ไอเดียนั้นก็อาจไม่เป็นประโยชน์ ในอนาคตการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดหรือเขียน แต่ยังรวมถึงการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อสร้างการสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เช่น การนำเสนองานผ่านเครื่องมือออนไลน์ หรือการทำงานร่วมกับทีมที่ทำงานจากหลายสถานที่ทั่วโลก 8 ทักษะ การจัดการเวลา Time Management การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้สำเร็จ แม้ว่าคุณจะมีหลายหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ความสามารถในการจัดการเวลาได้ดี ไม่เพียงช่วยให้คุณทำงานเสร็จทันกำหนด แต่ยังช่วยให้คุณมีเวลาว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญในชีวิต เช่น การพักผ่อน หรือการดูแลครอบครัว การที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกังวล แทนที่จะมองว่าเป็นความท้าทาย ให้เรามองว่านี่คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาทักษะที่มีอยู่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ดังนั้นทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ เรียนรู้จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ทั้งคอร์สออนไลน์ หนังสือ หรือแม้กระทั่งจากประสบการณ์จริงในชีวิตประจำวัน ทุกคนสามารถเป็นผู้ชนะในโลกอนาคตได้ ตราบใดที่เรายังคงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาทุกคลิปที่เรานำเสนอ ขอบคุณครับ